สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพามาดูนะครับ เนี่ยสั่งชุดประเจมานะครับ ชุดเครื่องมือช่างนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ คุ้มราคาไหมนะครับ เป็นชุดประเจนะครับ สั่งจากเพจ เอ ที เครื่องมือช่างนะครับ อันนี้ก็ได้มาสี่อย่างนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ว่าจะน่าใช้ไหมครับ ราคานี้นะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ชุดบล็อกนะครับ มีอยู่สี่ชุดก็จะมีชุดบล็อกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ประแจแหวนข้างชุดหนึ่งนะครับเจแหวนแหวนนะครับ ชุดหนึ่ง กับไขควงตอกนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับโอ้โห มาอย่างดีเลยนะครับ มันมีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมเลือกเองนะครับ เอาชุดประเจแหวน ประเจแหวนแหวน แล้วก็ไขควงตอกนะครับ แล้วก็บล็อกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ประเจแหวนครับ แกะดูเลยครับ สภาพน่าใช้ไหม นี่ครับ มีตั้งแต่เบอร์แปดนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มาถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ มีตั้งแต่เบอร์แปดถึง ยี่สิบสี่ นะครับ ก็แปดตัวครับ ประเจแหวนแหวนได้มาแปดตัวของเยตินะครับ โอ้โห นี่ครับโลโก้เยติ เดี๋ยวดูหน่อย เนี่ยหุ้มพลาสติกมาอย่างดีครับ โอ้โห นี่นะครับ เนื้อเนียนครับใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูชุดต่อไปครับ อันนี้แหวนข้างนะครับ นี่ครับ โอ้โห มีตั้งแต่เบอร์แปดถึงยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ก็เยติเหมือนกันครับ สวยใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยเบอร์สิบเก้าที่เราใช้บ่อยๆนะครับ นะ โอเคอยู่นะครับ เนื้อเนียนอยู่นะครับใช้ได้เลยครับ เยติชุดแวน แล้วก็ไขควงตอกครับ ชุดไขควงตอก นี่นะครับชุดไขควงตอกครับ ใส่กล่องมาอย่างดีเลยครับ แฮมเมอร์ แฮมเมอร์นะครับ นี่ครับข้างใน ตอกซ้ายตอกขวาได้ครับ เน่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  นี่นะครับ นี่นะครับจะมีลูกศรชี้นะครับ อาร์ แอล นะครับ เราจะหมุนซ้ายหมุนขวานะครับก็จะหมุนตัวนี้นะครับเนี่ย หมุนตัวนี้ไปตรง ตัวอักษรนะครับ เนี่ย ให้มันชี้ R หรือชี้ L นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาครับ ชุดนี้ก็โอเคอยู่ครับ นี่ครับลูกที่แถมมานะครับ นี่ลูกไขควงนะครับที่แถมมา มีทั้งเฉกมีทั้งแบนให้ครับหกเหลี่ยมก็มีนะครับ ก็โอเคอยู่ครับตัวนี้ แล้วก็ชุดบล็อกนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดบล็อกครับ เดี๋ยวมาดูชุดบล็อกครับ King Tool King ทู King ทู นะครับ ชุดนี้ถ้าซื้อแยกก็แปดร้อยเก้าสิบนะครับ เฉพาะชุดบล็อก อันนี้สั่ง อันนี้สั่งเป็นชุดมาครับรวมกับ ชุดอื่นมาก็จะได้ราคาลดนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับสี่ชุดนี้ โอ้นี่กล่องครับ ใช้ได้เลยครับกล่องนะ เนี่ยมียี่ห้อนะครับเป็นตัวนูนๆนะครับ Euro King ทู เยอรมนี นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับข้างใน ว้าว โอ้นี่ครับ ประเจ เงาวับเลยครับ โอ้โห ใช้ได้เลยครับ เนี่ย ก็แกรก มีด้ามยาวครับ ด้ามสไลด์นะครับ ตัวนี้ก็ต่อสั้นต่อยาว แล้วก็คออ่อนนะครับ ลูกบล็อกนะครับก็จะมีตั้งแต่เบอร์สิบถึงสามสิบสอง นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสองนะครับ นะก็ดูครับ ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยยี่ห้อ King ทู เลย โอ้ นะ ก็ทั้งสี่ชุดนี้นะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพจนี้ก็ประเจถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยดูครับ บางเพจก็ไม่มีอย่างนี้นะครับ จะเป็นลังแบบเรียบๆเลยนะครับ นะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูให้ดีนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็ เพื่อเป็นทางเลือกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ นะ บางเพจก็ไม่ได้อย่างนี้นะครับ ก็ลองดูดีๆนะแต่เพจนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับประเจที่ให้มานะครับกับราคาที่ เสียไปก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ใช้พังก็ไม่เสียดายนะครับ นะ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ผมซื้อมาต่างหากนะครับ ซื้อมาจากร้าน ที เอ็ม คีมล็อก สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เป็นของ อะไรเนี่ย เป็นของนี่ครับ สิบ อาร์ นะเนี่ยที่มันมี ตัวหนังสืออยู่ตรงนี้นะครับ สิบ อาร์ นะ ตัวนี้จะเป็นอย่างดีนะครับตัวละร้อยกว่าบาทก็มีนะครับแต่มันใช้ไม่ทนนะครับ ใช้ไปนานๆตัวนี้มันจะรูดนะครับเนี่ย ตัวนี้จะรูดตัวนี้นะครับชุดน็อต ก็นี่นะครับลูกบล็อก เบอร์สิบเก้านะครับอันนี้เอามาทั้งแบบยาวแบบสั้นเลยนะครับ ดูราคานะครับต่อตัว เนี่ยครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับตัวสั้น ตัวยาวก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ ซื้อเฉพาะสามตัวนี้นะครับ ราคาเกือบเท่าชุดบล็อกตัวนี้เลยนะครับ บล็อกตัวนี้แปดร้อยเก้าสิบนะครับ อันนี้ก็ มาบอกต่อนะครับใครที่สนใจนะครับนะ ใช้จนพังก็ไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าราคาเท่านี้ก็ได้ของมาแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ดูประเจนะครับ อันนี้ประเจแช่มนะครับมันใช้หายทุกปีเลยนะครับ ชุดบล็อกก็ซื้อมาตั้ง หลายชุดแล้วนะครับเนี่ยดูครับเหลือ ไม่กี่ตัวนะครับ ชุดประเจเวนชุดอะไรก็หายนะครับหายไปทีละตัวทีละตัวนะครับ ตัวไหนที่ใช้บ่อยนะครับก็จะหายบ่อยนะครับ นี่นะ
จะไม่ดูแลแล้ว
อันนี้คือบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ ตัวที่เหลืออยู่นะครับตัวสุดท้ายของเราเนี่ยครับ ใช้จนแตกจนร้าวนะครับมีทั้งรอยเชื่อม นี่ก็มาร้าวที่อื่นต่อนะครับ เพราะว่าเบอร์สิบเก้าจะใช้บ่อยมากเลยนะครับเอาไว้ถอดน็อตแท็กถอดอะไรนะครับ เบอร์สิบเก้า เหลืออยู่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้นะครับเพิ่งซื้อโลกมาใหม่ก็คือชุดนั้นนะครับ เนี่ยปกติจะซื้อมาไว้ประมาณ สามสี่ โลกนะครับเบอร์สิบเก้านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับเพจเครื่องมือช่างนะครับ แต่เพจนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับประเจที่ให้มา กับราคาที่ซื้อไปนะครับก็คุ้มอยู่นะครับ ผมพอใจอยู่นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ